เจอคนคะแนนเยอะอีกแล้ว นี่เจอกับ user สี่หนึ่ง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 แปด ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยสินะคนนี้ อ่าวันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันม้าโยงขวาขั้นเทพนะ หมากรุกไทยขั้นเทพนะสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากเล่นนะก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะทั้งในมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับ โหหมากอะไรวะเนี่ย ม้าโยงขวา ปูสามเบี้ย ม้าโยงขวาปูสามเบี้ย ผมจะแก้แบบแบบทั่วไปนะ ตาเนี้ยคลิปเนี้ย ผมจะแก้แบบตัวเนี้ยคือมันแก้ได้สองแบบ เดินสามเบี้ยขึ้นไปก็ได้หรือจะเดินแบบแบบผมก็ได้แบบผมเนี่ยคือจะไปแทงไปแยงเบี้ยใส่เม็ดเขาผมชอบ ผมชอบรูปทรงนี้เพราะว่ามันมันดูมีพื้นที่ในการเล่น แค่นั้นเอง อ่าถ้าเขากินมาลุกแบบนี้เราก็ควรกิน เขากินอีก เราก็อาจจะเอาม้ากิน นี่เป็นไงพ่อหนุ่มคนนี้ ม้ากินดอกนี้ เรือกดเข้าไปอีกหนึ่งที ถ้าผมเอาม้าลุกเข้าเม็ดกิน อ๋อไม่ได้เนาะแต้มนี้มันเดินไม่ได้เราต้องเราต้องถอยเท่านั้นแต่ตรงนี้เราเราได้ทางเม็ดแล้วล่ะไม่สนใจละ ผมได้ทางเม็ดละ เม็ดผมได้ทางแล้ว มันจบละ เดี๋ยวผมจะ เดินเบี้ยฉอชิงหกไปฉอชิงห้า ยันเปรี้ยงเข้าไปอีกหนึ่งที ไม่สนใจแล้วพี่ user สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ผมบุกแล้วน้องฆราวาสบุกแล้ว เนี่ยมันเป็นหมากมันมันมันเป็นมวยสไตล์แบบบุกบุกนะเนี่ยไอหมากแบบรูปทรงเนี่ยแก้แบบเนี้ย แก้สามเบี้ยด้วยวิธีการเนี่ยผมว่ามันมันดูมี มันมีชั้นสูงอะที่มันจะอาจจะชนะได้เนี่ยอย่างเงี้ยชนะเลย โอ้โหหมากรุกไทยหมากรุกไทยเป็นต่อลูกคาดกินเรือ อือหือ เนียนมากครับไปเนียนลูกคาดกินเรือเขา คือเป็นเรื่องปกตินะมันผมว่ามันเมาหมัดกันได้นะผมเองก็เคยเจออะไรแบบนี้บ่อยนะเดินเดินอยู่แล้วก็เนี่ย เมาหมัด โดนลูกค้ากินเรือแต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องกดขุนเขาก่อนละ คือลูกเกมเป็นต่อละเพราะว่าเรา เราเดินเราเราเปิดทรงมาดีเรื่องของเรื่อง ทรงหมากมันดีครับพอเราเปิดทรงหมากดีมันก็เล่นง่ายอ่ะ เบี้ยกินแล้วกัน ผมว่าเขาเดินยากมากเลยเนี่ย ดูตัวเล่นเขาน้อยอะ ตัวละครเขาน้อยพอตัวละครน้อยผมว่า โอกาสพลาดเขามีสูงเดี๋ยวผมจะเอาโคนหน้าขุนเนี่ยไปไล่ม้าเขาละ ตาต่อไปเนี่ย ไม่รู้ปล่อยให้กินสองไปเลย วัดใจบวกกันไปเลยนั่น <laughs> เอา บวก บวกกันไปเลย บวกกันให้จบไปเลย ให้มันจบไปเลย เอาม้ากินจับโคน หรือเรือกินเดียวเอาเรือกินดีกว่าเนาะ เอาเรือกินดีกว่าครับ เอาเบี้ยกิน เอ้าเป็นต่อแบบงงๆ <laughs> เป็นต่อแบบงงๆเฉย งงจริงนะเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นต่อแบบงงๆจริง ผมว่านะจากประสบการณ์การเดินหมากรุกของผมนะ ผมว่ามันต้องตัวนี้ว่ะ มันต้องแบบ มันต้องย่อมาสัก สักนิดนึงอ่ะ มันย่อมากันตาลุกอะไรเงี้ย ย่อไหม ลอง ลองย่อมากันตาลุกดู แล้วเขาก็จะเดินเรือมาจับกินเบี้ยกลางกระดานของผม คุณเชื่อไหมล่ะ คุณเชื่อไหมล่ะว่าเขา ว่าเขาจะเดินแบบนี้จริงๆ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาแน่นอน ชัวร์ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาเรือซ้อนแล้วก็แบบจะบุกตีกระหนาบหน้าขุนเข้าไปเลย ก็คือ คือแบบบุกแบบวัดกันไปเลย ใจใจกันไปเลย อ่ะ อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เอาเรือแบบกดบุกวัดใจใจกันไปเลย ถ้าเกิดว่าเขาแบบกินเบี้ยผมใช่ไหม ผมก็กินโคนเขาวัดใจลุยเข้าไปเลย แต่ถ้าเขาเดินโคน เฉียงซ้ายมา ผมก็เอาเรือไปตีหน้าขุนเขา แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่านะมันมีสองตัวมีม้ากับมีเบี้ย ชอบอันไหนอะ เพื่อนๆชอบอันไหน ทาง ทางบ้านคุณ คุณ คุณชอบ คุณชอบแบบไหน ผมเดาใจนะ ผมว่าทางบ้านชอบเบี้ย ผมว่าทางบ้านไม่ชอบเบี้ยหรอก ผมว่าทางบ้านชอบม้ามากกว่า คือถ้าเราแทงเบี้ยไปเขาถอยโคนผูกเรือ มันไม่ได้หรอก นี่มันต้องอย่างนี้ ต้องเดินตัวนี้ มันต้องพ่อ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคนนี้ ว่าไป โอ้โหแต่ผมว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราเดินเบี้ยไปจริงนะครับเมื่อกี้ เขาถอยโคนลงไปเฉยๆใช่ไหมเราเราเราหมดเลยนะคืออย่างมากเราก็หงายให้เขากินฟรีกินเทรดกันไปมันชนะปลายเกมอยู่ดีแหละแต่ว่า มันก็อาจจะยากนิดนึงนะในบางจุดแต่ถ้าเราเดินม้าขึ้นไปเลยเขาแก้ไม่ได้เลยนะครับ นี่เราก็เดินขุนเดินอะไรของเราไปใช่ไหมครับเราก็ หงายเบี้ย เป็นต่อสองเรือสู้กับ โคนก็เยอะแล้วพอแล้ว ไปเลยไม่ต้องอะไรมากแล้วไม่ต้องพิธีรีตองเยอะแล้วก็นี่ เรือจับเบี้ยนะฝ่ายตรงข้ามก็หมดตัวเดินแล้ว ถ้าจะให้มันขาดขาดหน่อยก็นี่ ชัวร์ไปเลยฮะนี่ การเล่นหมากรุกก็เล่นให้มันชัวร์ๆเข้าไว้นะครับ ลุกเข้าไป ไล่เบียดเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราเป็นกังวลว่าแบบฝ่ายตรงข้ามมีหมากแล้วมันจะมีพิษสงมีอะไรเงี้ยก็ตัดตัดให้หมด ลุก ขุน ลุก พอดีเป๊ะนะฮะตรงนี้ หงายเบี้ย เขาเดินขุนเรือลุกจน จนก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะผมบอกเลยนะว่าหนังสือเล่มสองนะกำลังจะมาแล้วปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสั่งพิมพ์เข้าลงพิมพ์แล้วนะสำหรับใครที่มีเล่มหนึ่งแล้วอยากจะได้เล่มสองที่เป็นท่าไม้ตายนะ ก็สามารถสั่งซื้อหรือจองซื้อก่อนได้อาจจะงงว่าทำไมต้องมีสองเล่มใช้ท่าเดียวกันในการตีคือมันเพื่อความหลากหลายของเกมจริงๆอ่ะหนังสือมันถูกเซตเอาไว้ว่าให้เขียนเป็นเล่มเดียวกันเนี่ยระหว่างเล่มหนึ่งกับเล่มสองเนี่ยนะแต่ทีเนี้ยพอเขียนไปเขียนมามันหนามากไม่งั้นคุณจะเจอหนังสือแบบห้าร้อยหน้าอะไรเงี้ยซึ่งมันทรมานใจนะผมก็เลยเรียบเรียงออกมาเป็นเป็นสอง edition แต่สามารถอ่านแยกกันได้นะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยหรือดูที่ตะกร้าด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ